เห็นบ่น่ะเขาบ่ปากบ่เว้าเมียเขาหึงนะ
มันบ่ได้ ถึงโอเคโอ้โห
ผู้ใดเป็นคนขับว่าบักเท่วะ น้องมันเนี่ยนะ
<laughs>
โอ้ยผมก็ซอยเฮ็ดอยู่นี่ล่ะว่าไม่แพงหาง
เอาไป
ห้องบาร์นี่เป็นจริงป่ะ
บดไปซะวะ
นอนแล้ว
โอ้ยสัปดาห์เลยนอนแล้วเหรอ นอนนี่ซื้อเนาะ ซื้อบ้านหลายปานใด
600กว่าบาท
เขาไปเปลี่ยนอันต้อง3,000คุณนะ
ส่วน
ซื้อมาเปลี่ยนเอา
ผู้หนึ่งว่าราคานั้นผู้หนึ่งว่าราคานี้
ไปเปลี่ยนเอา ที่ลีแล้ว
ตกลงว่าจักบาท
3,000
พอคือบอกว่า200หนึ่งคุณตัวเงินแมงต้นอย่าบอกแมง เงินแมง
แม่มึงแสดงอย่างนี้
ไปเปลี่ยนเอาอยู่
นั่นแหละเพิ่นไปผู้เดียวเนาะ
เออ
เพิ่นตัวเงินแม่มึง
ดี
เออ
มันเป็นทั้งชุดเลยบ่ด้วยเขาแต่งไงวะ
ฮะ
จบเลย เดี๋ยวเขาแจ้งไงก็เพิ่มกว่านี้อีก
เพิ่มครับแรงเขาอีก
ค่าแรงนะ
ไปฮะ โอ้ยหนีเนี่ย
นี่ยังแม่
ไม่
ไอ้แม่ว่าสมควร นี่ไม่อยู่ มึงสภาพรถเขาเห็นบ่ หน้ามึงไปเห็นนี่ยัง